7 สัญญาณเตือนหลอดเลือดสมองแตกหรือตีบ ปัจจุบันนี้นะคะ อาการหลอดเลือดสมองแตกหรือตีบ เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก อาจเกิดจากการที่เราควบคุมความดันได้ไม่ดี หรือควบคุมเบาหวานไม่ดี ควบคุมไขมันไม่ดี และผู้ที่สูบบุหรี่ก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ได้ เรามาทำความรู้จักกับสัญญาณเตือนของโรคสมองแตกตีบกันนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ปากเบี้ยว หน้าเบี้ยวนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดแตกหรือตีบก็ได้ค่ะ ให้ลองสังเกตดูว่าจะมีอาการมุมปากตก คิ้วสองข้างไม่เท่ากันค่ะ และข้อ 2 นะคะ แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกค่ะ หรือชาครึ่งซีกบริเวณแขนขาและใบหน้านะคะ แต่ถ้าชาปลายมือปลายเท้าอาจจะไม่ใช่นะคะ และข้อ 3 ค่ะ พูดไม่ชัดนะคะ พูดเป็นคำๆ ลิ้นแข็ง ลิ้นพันกันนะคะ ลองให้พูดประโยคนี้ดูนะคะว่าพูดได้ไหม คือ ยายพาหลานไปซื้อขนมที่ตลาด ถ้าพูดได้พูดชัด แสดงว่าไม่ใช่หลอดเลือดสมองแตกตีบค่ะ และสัญญาณที่ 4 นะคะ คือมองเห็นภาพผิดปกติค่ะ อาจจะเห็นภาพดับมืดเป็นระยะ หรือเห็นภาพซ้อนกัน เป็นวัตถุ 2 ชิ้น คน 2 คน ถ้ามีอาการแบบนี้รีบไปพบแพทย์เลยนะคะ เพราะอาจจะเกิดหลอดเลือดสมองแตกตีบแล้วค่ะ และสัญญาณที่ 5 คืออาการปวดศีรษะแบบเฉียบพลัน ปวดมากๆแบบที่ไม่เคยปวดแบบนี้มาก่อนนะคะ อาจจะมีเส้นเลือดสมองแตกค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่มีประวัติความดันเลือดสูงนะคะ และควบคุมความดันได้ไม่ค่อยดีค่ะ และสัญญาณที่ 6 คืออาการเวียนศีรษะค่ะ ซึ่งอาจจะต้องแยกออกจากอาการเวียนศีรษะเมื่อเราเปลี่ยนท่า แต่ถ้าเวียนศีรษะแบบหลอดเลือดสมองแตกตีบ แค่นั่งอยู่นิ่งๆ เราก็เกิดอาการเวียนศีรษะได้นะคะ และสัญญาณที่ 7 คือซึมลงค่ะ ซึมมาก อาจจะเรียกไม่ตื่นเลย ถ้าเกิดว่าพบอาการผิดปกติแบบนี้นะคะ 1 อาการใน 7 อาการก็อย่านิ่งนอนใจค่ะ ควรจะรีบไปพบแพทย์ เพื่อตรวจประเมินว่าใช่หลอดเลือดสมองแตกหรือตีบหรือไม่ ซึ่งโรคนี้นะคะ ถ้าได้ไปพบคุณหมอเร็ว ตรวจประเมินเร็ว ทำการรักษาได้อย่างทันท่วงที อาการก็อาจจะกลับฟื้นคืนมาได้ดีอย่างรวดเร็วค่ะ แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้อาการอาจจะแย่ขนาดที่เกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตได้เลยค่ะ อย่านิ่งนอนใจกันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ